สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้อยู่กับคุณครูตุ๊กตานะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยวันแม่แห่งชาติค่ะ วันแม่แห่งชาติตรงกับวันที่ สิบสอง เดือนสิงหาคมของทุกปีค่ะ ดอกไม้ประจำวันแม่ก็คือ ดอกมะลิค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูมีกิจกรรมสร้างสรรค์มาให้เด็กๆได้ทำด้วยนะคะ ก็คือคุณครูจะพาเด็กๆปั้นดินน้ำมันเป็นรูปดอกมะลิค่ะ เรามาดูขั้นตอนและสื่ออุปกรณ์กันเลยนะคะ ของเราก็คือดินน้ำมันหนึ่งก้อนค่ะ แล้วก็กระดาษ เอ สี่ หรือว่ากระดาษรองหนึ่งแผ่นค่ะ
ก่อนอื่นเราจะปั้นดินน้ำมันทั้งหมดห้าก้อนนะคะ เราจะหยิบดินน้ำมันมาปั้นทีละก้อนค่ะ หมุนไปเรื่อยๆนะคะ บีบแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆค่ะ จนเป็นวงกลม เมื่อได้วงกลมลูกที่สองแล้ว ให้เด็กๆนำดินน้ำมันมาปั้นลูกที่สามค่ะ เด็กๆบีบไปเรื่อยๆ ดูความเรียบร้อยค่ะ เมื่อได้วงกลมลูกที่สามแล้ว ให้เด็กๆนำดินน้ำมันมาปั้นวงกลมลูกที่สี่ค่ะ เด็กๆบีบนวดไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของเรา เด็กนวดนวดไปเรื่อยๆ เมื่อได้วงกลมลูกที่สี่แล้ว เราปั้นลูกที่ห้าต่อเลยค่ะ ปั้นไปเรื่อยๆ ดูความเรียบร้อยด้วยนะคะ ว่าเป็นวงกลมหรือเปล่า เมื่อได้ดินน้ำมันครบห้าลูกแล้ว ต่อไปเราจะมาทำกลีบของดอกมะลิกันนะคะ ให้เด็กๆหยิบดินน้ำมันก้อนที่หนึ่ง มาบี้ให้เหมือนกลีบดอกมะลิค่ะ ทำให้เป็นแบนๆนะคะ ลูกที่สองค่ะ แล้วก็ทำให้เป็นแบนๆเหมือนกันนะคะ เราจะบีบหรือว่าจะนวด จะกดก็ได้นะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว หยิบดินน้ำมันก้อนที่สามค่ะ มาทำต่อนะคะ เด็กๆนวดค่ะ ทำให้เป็นแบนๆ เหมือนกลีบดอกมะลินะคะ เราจะกดก็ได้ค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้ว หยิบดินน้ำมันก้อนที่สี่ค่ะ มานวดค่ะ ทำให้เป็นแบนๆ เหมือนกลีบดอกมะลินะคะ เมื่อเราได้กลีบดอกมะลิครบสี่กลีบแล้ว ลูกสุดท้าย เราจะทำเป็นเกสรของดอกมะลิค่ะ ต่อไปหยิบกลีบที่หนึ่ง มาห่อเกสรค่ะ ตามภาพเลยนะคะ หยิบกลีบที่สอง มาห่อด้านข้างค่ะ สวยงามไหมคะ ต่อไปหยิบกลีบที่สามค่ะ มาห่อด้านที่เหลืออยู่นะคะ ต่อไปหยิบกลีบที่สี่ค่ะ มาห่อด้านที่เหลืออยู่ค่ะ เห็นไหมล่ะคะเด็กๆ เราจะได้ดอกมะลิ เด็กๆอย่าลืมตรวจความเรียบร้อยก่อนนะคะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆทำได้ไหมคะ อ่า ถ้าเด็กๆทำได้ เด็กๆอย่าลืมให้ผู้ปกครองถ่ายคลิปวิดีโอส่งทางไลน์มาให้คุณครูรับชมด้วยนะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆเสร็จแล้วอย่าลืมเก็บดินน้ำมันใส่ถุงให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้กิจกรรมของเราก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ค่ะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายวิดีโอมาให้คุณครูรับชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ